สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมแล้วก็รับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเนาะผ่านทางช่อง YouTube ของล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะค่ะกับขอบคุณ FC แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นคนเก่าคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะค่ะกับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมเด้อจะได้แจ้งเตือนทุกๆคลิปเนาะ สำหรับผู้ใดที่มัก เซียนใด ของผู้ใดนะคะ จะได้เห็นกันเนาะค่ะ จะได้เห็นแจ้งเตือนเนาะเพราะว่าแต่ละมื้อก็ฟิกบ่ได้เนาะค่ะว่าสิได้เซียนใดมาก่อน มาหลังเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นของ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มแล้วก็ของเลขมีที่มาเนาะค่ะที่จะเอามาวางต่องวด ประจำวันจันทร์เนาะ สำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่จะถึงนี้เนาะ ตัวเลขของ เซียนหนุ่มกับเลขมีที่มาค่ะกราบขอบคุณเลขมีที่มาแล้วก็เซียนหนุ่มเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ ถ้าเลขไม่เข้าไม่ปังเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดถ้ามันบ่เข้าบ่ปังเรากิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับ คืนนี้เนาะมาค่ำมาดึกมามืดอีกเหมือนเดิม สวัสดียามค่ำคืนสำหรับสายดึกเนาะ อย่าเพิ่ง คันไผยังบ่นอนเนาะก็เข้ามาเบิ่งคลิปเป็นแนวทางไว้ก่อน2มื้อเนาะค่ะ วันนี้วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ มื้อนี้วันเสาร์ ต้องกราบขอโทษขออภัยมื้อหลายๆมื้อนี้วันเสาร์นะคะ เสาร์พรุ่งนี้อาทิตย์ วันจันทร์เอาไว้ไป ตามต่อแนวทาง สำหรับลาวพัฒนาของเลขมีที่มาแล้วก็เซียนหนุ่มเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันต่องวดเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มาเมื่อวันที่3วันศุกร์เมื่อวานนี้เนาะค่ะ ที่ผ่านมาเนาะของเพิ่นเข้าไปแต่ตัววิ่ง เข้าไปที่วิ่งรูดเลขก็ออกตัวเก่าเนาะค่ะ FC แฟนคลับงวดที่แล้ว ออกไป265 22ก็ยังมีอยู่เนาะแต่ไปออกข้างหน้า265งวดนี้ก็ยังมาออก256เนาะ กลับกัน เลขกลับกัน ออกตัวเก่าตัวเดิมตัวกลับ สำหรับแนวทางของเลขมีที่มาเพิ่นก็เลยเข้าไปแต่วิ่งรูด6เนาะค่ะ สำหรับ ตัวเน้นตัวเจาะเลยบ่ผ่านไม่ผ่าน ล่างออก22เนาะ ตัวเลขแนวทาง บ่เข้าบ่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับแทน เลขมีที่มาเนาะแต่ยังไงสายวิ่งสายรูด ก็อย่าลืมจับตามองเหมือนเดิมคือเก่าเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มา ไปต่อกับแนวทางใหม่ เดี๋ยวนี้เพิ่นให้มาหน่อยหางลงนะคะสำหรับสองตัว จะได้เบิ่งกันง่ายๆเนาะสำหรับเลขมีที่มาลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มา6กับ7สองตัวให้มา4หางเนาะค่ะมี51 53 71 73ตัวเน้นตัวเจาะมี53กับ71ค่ะสำหรับแนวทางของเลขมีที่มาเลขเปิ้นเพิ่นให้มา55กับ77สามตัวสามหาง571 573แล้วก็557ค่ะ เน้นเจาะที่สองหางนี้571กับ573นะคะสำหรับสามตัวสามตัวสามหาง ตัวเลขแนวทางไปต่อวันจันทร์เนาะคะมื้อนี้วันเสาร์ตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่เมื่อเช้าล็อกกิ๊กบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ลงหยังเลยบ่ได้มีหยังให้ FC ได้เบิ่งเนาะมาช้าก็อย่าว่ากันเด้อค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มา ไปต่อไปต่อแคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับ FC แฟนคลับของเลขมีที่มา มักกะจัดนะคะ เป็นแนวทางไปต่อของเซียนหนุ่มเซียนหนุ่มหลุดไปนะคะสำหรับตัวเลขแนวทาง ของเซียนหนุ่มหลุดไปงวดที่แล้วเข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดเนาะไปบ่ฮอด65 56เลขก็ออกตัวเดกวดตัวเก่าตัวเดิมนี่ของเพิ่นเข้าไปงวดวันที่27แล้วก็มาเข้าวิ่งรูดวันที่30แล้วก็มาวันที่3หลุดไปนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของเพิ่นไปเข้าทางหน้าของทางอุบลเลข47 74 47 FC แฟนคลับทางอุบลของเซียนหนุ่มมีใครหมานมีใครเฮงมีผู้ใดปังบ่เนาะแต่ว่า แนวทางของเมื่อคืนนี้บ่ผ่านเนาะไปบ่ฮอดสำหรับ แล้วก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับเด้อก็กราบขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะเพราะว่า ตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาตัวนี้เนาะค่ะให้มา86แต่ล็อกกิ๊กน่ะไปเขียนผิดเป็น96แนวทางของเพิ่นนะก็แก้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปนั้นลงไปมันเป็น96ที่จริงอ่ะเพิ่นให้มาเป็น86แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นจังไดก็เป็น8อยู่แล้วเนาะค่ะล็อกกิ๊กน่ะลงไปแล้วก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้อันตรวจสอบก่อนเนาะค่ะ พู้นจนว่า FC เข้ามาคอมเมนต์ เพราะว่าคาไปฮอดที่ทำงานก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วค่ะ บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ บ่ได้อิหยัง น้อยนักน้อยหนาที่จะได้เบิ่ง เข้ามาเบิ่งแล้ว อ้าว เป็นตัวเลขแนวทาง ลงให้ผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับหลายๆ เด้อค่ะ แล้วก็ตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มเนาะ ขอโทษหลายๆ ที่ลงผิดให้เนาะค่ะ ที่จริงเพิ่นให้มา 86 เนาะ แต่ล็อกกิ๊กไปเขียน 96 กราบขอโทษขออภัยหลายๆ ไปต่อกับแนวทางใหม่ ต่อของเซียนหนุ่ม สำหรับลาวพัฒนานะคะ ของเซียนหนุ่มวิ่งรูดเพิ่นให้มา 8 กับ 7 สองตัวหกหางให้มา 84 84 74 85 75 86 แล้วก็ 76 นะคะ เลขเบิ้ลเพิ่นก็จะมี 88 กับ 77 สามตัวสี่หาง ให้มา 847 875 876 887 นะคะ สังเกตเบิ่งดีๆ ว่า ตัวเลขแนวทางเพิ่น มื้อนี้ลองสูตรใหม่บ่ สูตรกลับด้าน สูตรกลับด้านนะคะ สูตรกลับด้านกลับตำแหน่ง ลองเบิ่งตัวเลขแนวทางงวดที่แล้วนะคะนี่ เหมือนกันเลย สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มนะคะ แม่นบ่บอก FC ก็คงสิจับตามองอยู่แล้วเนาะ สำหรับแนวทาง จับตามองคักกว่าคนนั่นเว้าแนวทางให้ FC ฟังเนาะค่ะ บางทีก็เว้าไปอย่างเดียว บ่ได้เบิ่ง บ่ได้สำรวจอิหยังก่อนเนาะ จั่งใดงวดนี้ก็ขอให้ FC มันๆ เฮงๆ ปังๆ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มกับของเลขมีที่มาเนาะค่ะ ถ้าชอบเซียนไหนก็จัดเซียนนั้น เป็น FC ของผู้ใดมักเดียวจากใจเดียว ไม่หลายใจนะคะ ใจให้นิ่งพอก็ตามผู้นั้นล่ะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางก็กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะที่ให้มาวางทางช่อง บ่ว่าสิเป็นของเลขมีที่มาแล้วก็เซียนหนุ่ม กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็ FC แฟนคลับของเพิ่นพร้อมเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่ให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ดีๆ อันใดผิด อันใดพลาดไปก็บอกได้เตือนกันได้เนาะค่ะ เข้ามาคอมเมนต์กันได้ ล็อกกิ๊กบางทีก็เผลอเรอลืมไปเนาะค่ะ เขียนถูกเขียนผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับหลายๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ขอให้ FC ปังๆ เฮงๆ มั่นๆ สำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะค่ะ เป็นแนวทาง เป็นแนวทางเอาไว้ให้ FC ได้เบิ่งกัน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ